สวัสดีครับวันนี้ได้ไปเจอเพจอีจันนะครับ ได้พูดถึงเรื่องผงชูรสเพจบอกว่าผงชูรสนั้นดีนะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดครับ อันนี้จากท่านนายแพทย์สุชาตินะครับ ได้พูดถึงครับไปฟังกันครับ
ทุกวันนี้โทษผงชูรสว่ามันไม่ดี ไม่ใช่เลย ผงชูรสเป็นตัวที่ดีมาก
อ้าว
ไม่จำเป็นต้องกินไวอาก้าคุณกินผงชูรสดีๆกับสารอาหารบางตัวเข้าไป คุณก็ได้ไวอาก้าในตัวแล้ว เป็นความเชื่อที่ผิดหลายอย่างทำไมผงชูรสถึงไม่ดี เพราะไม่ใช่คนยุโรปคิด เป็นความเชื่อที่ผิดหลายอย่าง อย่างเช่น ทุกวันนี้โทษผงชูรสว่ามันไม่ดี ไม่ใช่เลย ผงชูรสเป็นตัวที่ดีมาก
อ้าว
อ่าอืม ก็บอกโดยเฉลี่ยคนอีสานเป็นไตเพราะว่ากินผงชูรส
นั่นแหละวิธีคิดเขาผิดนะฮะเพราะเขาถือว่าเป็นเกลือขาว ซึ่งมันไม่ใช่ผงชูรสนี่มันเป็นโมโนโซเดียมพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นไตรโซเดียม ถ้ามันไม่ถูกใช้แล้วมันส่วนเกินแล้วมันจะดึง โซเดียมอีกสองโมเลกุลออกจากร่างกาย นั้นคนที่มีโซเดียมเกินเนี่ยกินผงชูรสโซเดียมจะต่ำ
แล้วพวกที่เขาแพ้ผงชูรสล่ะคะ
แพ้ผงชูรสเพราะฤทธิ์ของกลูตาเมตเนี่ยมันกระตุ้นระบบประสาท ทำให้ระบบประสาทเขาไว ที่เขาเป็นแบบนั้นเนี่ย มันร่างกายฟ้องว่าคุณกำลังขาดวิตามิน บี หก เพราะ บี หก เนี่ยเป็นตัวเขาจะ active เมื่อเมื่อคุณกินโมโนโซเดียมเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็กระตุ้น มันเป็นตัว X ตัวกระตุ้นระบบประสาท มันตัวควบคุมร่างกายคุณไม่พอ มันก็ฟ้อง
ก็ออกเป็นอาการ
ใช่ก็ออกเป็นอาการ
ก็เลยคิดว่าแพ้
ใช่
แล้วที่เขา
คิดว่ามันเป็นพิษ
ใช่เพราะร่างกายคุณกำลังขาดเป็นโรคขาดวิตามินยู
ถ้าเรากินอะไรที่รู้สึกว่าผงชูรสเยอะๆเราจะคอแห้ง
ใช่ฮะก็มันดึงโซเดียมเข้ามาอีกไงฮะ จับกับตัวมันนั้นร่างกายคุณจะขาด
นั่นคือกินกินเยอะ
ก็เลยคอแห้ง
ใช่ฮะก็เลยต้องกินน้ำตาม
ไป
แล้วที่เขาบอกว่ากินผงชูรสแล้วผมจะร่วง
ไม่จริงฮะครับ
ไม่จริง
ไม่จริง
แล้วเนี่ยเขาบอกกินมาม่าแล้วผมจะร่วง
ก็ไม่จริงอีกนะ
จริง
ครับเพราะเขากำลังจะอ้างอิงที่ผงชูรสแต่ที่จริงไม่ใช่
ครับจะยังไงก็ตามครับก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะๆนะครับ อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ได้ฟังได้พูดได้เห็นอะไรต่างๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ